พี่พี พี่พีซีเรียสเกินไปเปล่า แปะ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 
ไอ้ พี่พี น้องเจ็บนะ
โอ้สงสารน้องจังเลยอ่ะ
น้องเขาจะแปะน้องพีน้องพีน้องพีไม่ให้แปะ
อ่ะงั้นไม่เล่นกับพี่พีก็ได้
โอ้ตกใจหมดเลยอ่ะน้องเจ็บปะเนี่ยขอโทษน้องยังอ่ะ
ขอโทษครับมามีน้องพีขอโทษ ขอโทษครับ
น้องพีดูสิเบบีเขาทำอะไรไม่เป็นหรอกลูกมันมีเอาเขามาเล่น
ไม่ค่ะ
ตามพี่เป่าให้น้อง
โอ๊ย
<laughs>
ไม่เอา
ไม่เล่นน้ำลายแบบนี้
น้องเล่นอย่างนี้มันมีไม่เล่นด้วยละ
แล้วมามีมามี
ไม่เอาปล่อย
มามีเอ้ยมามีเรียก
โอ๊ยเดี๋ยวทับเท้า
มามีเขาเขามีเขาไปดูได้ไหมเขาไปดูได้ไหมพ่อพ่อ เขาไปดูกับ
ก็ดูอยู่นี่ไง อ่ะไหนทักทายทุกคนสวัสดีครับทุกคน น้องพีสวัสดีครับทุกคนก่อน เราเนี่ยนะ เฮ้ย มีพิธี พี่ไปไหน พี่ธีจะไปไหนคะ อู้คุณหนึ่งจังส่งมาห้าร้อยดวงเลยใช่ไลฟ์
ไม่บอกกล่าวเราติดเลย อ่ะลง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  อ่ะกับข้าววันนี้
กับข้าววันนี้ครับวันนี้คืออะไรใบเหลียงผัดไข่ อืมบ้านนี้ ป้าหนึ่งบอกว่าให้เด็กๆค่ะ อ่ะสตาร์ปาร์ตี้เพิ่งขึ้นพี่หนึ่งอุตส่าห์ให้มาตั้งห้าร้อยป้าหนึ่งใช่
อ้าวเหรอ แสดงว่าไม่ได้แล้วเหรอ
ใช่ไม่นับ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ไม่นับจะนับอันหลัง
ขอโทษ ป้าหนึ่งส่งใหม่
คุณยงยีส่งมาห้าสิบดวงคุณวอ
ป้าหนึ่งส่งใหม่แล้ว
ไฮ อ่าเมื่อวานนี้เราไม่สำเร็จนะครับสตาร์ปาร์ตี้หวังว่าวันนี้จะทำได้สำเร็จ
จริงเหรอ
เอ้าคุณอุไรเตส่งมาพันดวง
โอ้โหจะได้แล้ว
โหวันนี้ทูไรเตส่งเยอะจังเล
ไอ้คุณอะไรส่งข้าว
คุณจิราพรบอกว่าเจอกันอาทิตย์หน้านะฮะอะไรนะ <laughs> เราเพิ่งเปิดมา
ไม่ก็นี่ไงงาน
เฮ้ย ลูกเธอทำไอ้นี่เปล่าวะ
อ๋องาน ฮะ
อัดเสียงป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เขาตะจับเวลาเฉย
อ๋อโอเคจับเวลานะลูกเอาให้ได้นะบอกเขาส่งดาวมานะครับ
อืม
สัญญามานะคะ
อะไรลูกไปสอนให้พูดอะไรแบบนี้ อ่าเราอยู่ในช่วง Star Party นะครับ
พี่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 
แล้วพี่กินข้าวครับ